ถึงแม้จะอยู่แห่งไหน ถึงแม้จะอยู่แห่งไหนอยู่ไกลแสนไกลก็ไม่คำนึง ลมรักพัดโหมโน้มดึงด้วยลมคิดถึงพัดมาหาเธออยู่ไกล ต่างแดนมากแดนหัวใจเรียกให้มาเจอ ลมรักพัดพาเสนอที่ได้มาเจอเพราะลมคิดถึงที่ได้มาเจอเพราะลมคิดถึงตกตะลึงไม่ลาลมยังพัดมาการดาหูบอลมรักพัดดึงลมคิดถึงอยากพออยากพอก็อยากพออยากพออยากเห็นหน้าเพื่อนผู้งามให้เคยติดตามถามหานางน้องยานใจได้จองหัวใจเนื้ออุ่นยานเขามาตูนยานมาต่อต่อยตองต่อยตองโอ้ยต่อยตองต่อยตองมาจองลาเป็นผู้ไม้พูดอย่างอายอายปองไม้ตัวเจ้าคิดถึงนงเยาจึงมาให้เห็นคิดถึงเนื้อเย็นจึงมาเยี่ยมจึงมาเยี่ยม ลมรักพาให้มาหาเจ้า คนรักเราคือเจ้านงครานที่ห่วงแล้วห่วงโอดวงยอดเยาวมานลมที่ถึงพัดผ่านมาสู่ตาหวานด้วยความจริงใจกะจังวันไหน ใจอายฮักเจ้าหลายเกินไปเนื้ออ่อนแม่คนตางอนอายสะอ่อนแต่น้องแต่น้องไปแต่น้องแต่น้องมาขอของมีแม่นเกี่ยวน้ำเลือดลงรามอายนี้ตามหักเจ้าก็ได้ที่เมาก็เคยยานบ่เคยยาน ลมรักพาให้มาเจ้า คนรักเราคือเจ้านงครานที่ห่วงและห่วงโอดวงยอดเยาวมานลมที่ถึงพัดผ่านมาสู่ตาหวานด้วยความจริงใจกะจังว่าใน ใจอายฮักเจ้าหลายๆเกินไปเนื้ออ่อนแม่คนตางอนายตาอ่อนแต่น้องแต่น้องโอ้ยแต่น้องแต่น้องมาโอ้ของที่แม่นเกี่ยวน้ำเชือดนงรามอายนี้ตามหักเก่าเท่าใดที่เมาบ่เคยยาน บ่เคยยาน ถึงแม้จะอยู่แห่งไหน ถึงแม้จะอยู่แห่งไหนอยู่ไกลแสนไกลก็ไม่คำนึงลมรักพัดโหมโน้มดึงด้วยลมคิดถึงพัดมาหาเธออยู่ไกลต่างแดนมากแม้หัวใจเรียกให้มาเจอ ลมรักพัดพาเสนอที่ได้มาเจอเพราะลมคิดถึงที่ได้มาเจอเพราะลมคิดถึงตกตะลึงไม่ลาลมยังพัดมาการดาหูบ ลมรักพัดดึงลมคิดถึงอยากพออยากพอโอ้อยากพออยากพออยากเห็นหน้าเพิ่นผู้งามให้เคยติดตามถามหานางน้องย่านชายใดจองหัวใจเนื้ออุ่นย่านเขามาตูนย่านมาต่อต่อยตองต่อยตองโอ้ยต่อยตองต่อยตองมาจองลาเป็นคู่ไม้พูดอย่างไม่อายอายปองไม้ต่อเจ้าคิดถึงนงเยาจึงมาให้เห็นคิดถึงเนื้อเย็นจึงมาเยี่ยมจึงมาเยี่ยม ลมรักพาให้มาหาเจ้า คนรักเราคือเจ้านงครานพี่ห่วงและห่วงโอ้ดวงยอดเยาวมานลมคิดถึงพัดผ่านมาสู่ตาหวานด้วยความจริงใจกะจังว่าใน ใจอายฮักเจ้าหลายๆเกินไปเนื้ออ่อนแม่คนตางอนอายตาอ่อนแต่น้องแต่น้องไว้แต่น้องแต่น้องมาขอของนี่แม่นเกี่ยวน้ำเชื่อเถิดนงรามอ้ายนี้ตามหักเจ้าเพราะใดที่เมาบ่เคยยานบ่เคยยาน ลมรักพาให้มาเจ้า คนรักเราคือเจ้านงครานพี่ห่วงและห่วงโอ้ดวงยอดเยาวมานลมคิดถึงพัดผ่านมาสู่ตาหวานด้วยความจริงใจกะจังว่าใน ใจอายฮักเจ้าหลายๆเกินไปเนื้ออ่อนแม่คนตางอนอายตาอ่อนแต่น้องแต่น้องโอ้ยแต่น้องแต่น้องมาขอของที่แม่นเกี่ยวน้ำเชื่อเถิดนงรามอายนี้ตามหักเจ้าเท่าใดที่เมาบ่เคยยานบ่เคยยาน